วันนี้พาท่านผู้ชมมาชมเหรียญราคา10 สตางค์ปี 2500 กัน ชมกันชัดๆนะฮะท่านผู้ชม นี่คือเหรียญราคา10 สตางค์ ปี 2500 ดูกันชัดๆ เดี๋ยวไปชมด้านหน้ากัน มาชมด้านหน้ากันนะฮะท่านผู้ชม เหรียญราคา10 สตางค์ องค์ในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานี่เอง ปี 2500 ดูกันชัดๆนะฮะท่านผู้ชม เป็นเหรียญเก่าหายากอีกเหรียญหนึ่งวันนี้นำมาฝาก เหรียญราคา10 สตางค์ ปี 2500 ดูกันชัดๆครับ เหรียญด้านหลังราคา10 สตางค์ ปี 2500 เหรียญเก่าหายากวันนี้นำมาฝาก